ครับผมเคยิ่งเจริญเครดครับ เอารอก daiwa sportmatic นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว GS 2000 นะครับ เป็น Sportmatic อืม ตัวนี้ เป็น แกนใหญ่สองชั้นนะครับ ตัวข้างในแกนเขาเป็นแกนใหญ่สองชั้นนะครับ เสียง เป็นสปริงดีดแบบนี้นะ ใส่ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสภาพใช้งานนะครับริ้วรอยก็จะ เยอะนิดนึง ก็เปิดราคา สภาพใช้งานกันไปเนาะแต่มันเป็นแกนใหญ่ แต่ความ ความนุ่มลื่น smooth ของเขายังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นุ่มลื่น smooth เบรกไม่มีกระเด้านะครับ เบรกหนึบ นี่ เบรกแน่นๆนี่ครับ เบรกไม่กระด้างนะครับ ตัว หมุน หมุนลื่นเงียบ smooth ดีครับเนี่ยหมุนลื่นเงียบ smooth ดี เดี๋ยวผมให้ ให้ดู หมุนนะครับเนี่ยหมุน ลื่น smooth เดินหน้าถอยหลังได้ หมุนก็จะมีเสียงของ ball bearing ไม่ใช่ ball bearing หมุนก็จะมีเสียงของการกลับนะครับเนี่ย ครับหน้ารอก ดีดแข็งแรงดีครับ หน้ารอกยังแข็งแรง ครับ roller roller ทำงานนะครับ roller เนี่ยผมผมเอาปากกาเมจิ mark ไว้ให้เห็นนะว่าว่ามันยังหมุนนี่ครับ เห็นป่ะผมเอาปากกาเมจิ นะ หมุนอยู่นะครับ roller ทำงานครับ เป็นสภาพใช้งานก็ เปิดราคากันไม่แพงไปครับ ตัวนี้ พับเก็บ ล็อกอัตโนมัตินะครับยังแข็งแรงดีครับ ตัวสปริงยังดีด ไม่ล้าไม่ตายนะครับ knob เป็นทรงรักบี้หมุน knob ลื่นๆครับ ใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาอะไร ตัว จะมีขนแมวบ้างนะที่บ้านเลี้ยงแมว นี่ครับ ตัว เปิดกันกลับ ปอแปะปอแปะ ใช้งานได้ปกติครับ นุ่มลื่น smooth ดีครับนี่ ตัว นี่ก็ขึ้นลงปกตินะครับตัว spool ขึ้นลงปกติอ่าอ่าตัวนี้ฝาฝาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นฝา เรซินมานะครับฝาที่เป็นในนั้นเขาคงหายไปแล้วล่ะ ทำเป็นฝาเรซินมานะครับนี่ ครับสภาพก็ริ้วรอยทั่วตัวนะครับ ก็ขายความแน่นของเฟืองชุดในเขาแล้วกันเนาะ เอาเฟืองชุดในแล้วก็เป็นรอกแกนใหญ่สองชั้น ครับกับสภาพตัวนี้ขนาด บี จี ขนาด บี จี บี จี ยี่สิบ ครับขนาด บี จี ยี่สิบ เนาะครับ ก็ท่านใดสนใจเอาไปใช้งาน ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ ถือซะว่าซื้อความ ความนุ่มแน่นของเฟืองเขาแล้วกัน ความแน่นด้านในครับผมฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ